สามารถต่อเครื่องบินตรวจการทางทะเล เครื่องบินนี้สามารถลงจอดในทะเล และลงจอดในพื้นน้ำได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ สิ่งนี้บ่งบอกถึงความสามารถของคนไทย ความสามารถของทหารเรือไทย และวิวัฒนาการทางทหาร ซึ่งก้าวหน้าขึ้นไปอีกก้าวนะคะ เป็นเครื่องบินที่ใช้ในหลากหลายภารกิจค่ะ โดยเฉพาะภารกิจการตรวจการภาคอากาศทางทะเล รวมไปถึงการนำไปใช้ในภารกิจกู้ภัย ในยามเกิดวิกฤตต่างๆด้วยนะคะ หน้าตาของเครื่องบินลำนี้จะเป็นอย่างไร ไปติดตามพร้อมกันจากคุณมัธยัสถ์อินมาค่ะ
เครื่องบินที่ดูจากด้านล่างเหมือนกับเรือมากกว่านี้เกิดขึ้นโดยฝีมือคนไทยล้วนๆจากโครงการวิจัยยานพาหนะทางทะเลเพื่อประโยชน์กับกองทัพเรือสามารถลงจอดในทะเลและพื้นน้ำได้ทุกสภาวะถือเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยสามารถผลิตเครื่องบินสมรรถภาพลักษณะนี้ได้โครงการนี้เกิดขึ้นเมื่อ 4 ปีก่อนโดยพลเรือโทสมหมายปราการสมุทรผู้อำนวยการโครงการกับกลุ่มนักวิชาการหลากหลายสาขาร่วมกันคิดและออกแบบเครื่องบินในคอมพิวเตอร์นานกว่า 2 ปีจึงเกิดเป็นเครื่องบินรุ่นแรกมีการทดสอบครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อหาข้อบกพร่องในที่สุดก็ออกมาเป็นเครื่องบิน2ลำอย่างที่เห็นอยู่นี้ เครื่องบินรุ่นนี้ใช้เครื่องโรเทค110 แรงม้า 2 ที่นั่งใช้น้ำมันเบนซิน 91 และ 95 เพื่อสะดวกต่อการปฏิบัติหน้าที่และการเข้าถึงพลังงานในท้องถิ่นความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 80 นอตอัตราสิ้นเปลืองพลังงานอยู่ที่ 20 ลิตรต่อชั่วโมงความจุ 80 ลิตรนั่นหมายถึงสามารถบินได้ 4 ชั่วโมงต่อน้ำมัน 1 ถังตัวเครื่องออกแบบโดยกรมอู่ทหารเรือ
แค่เราไม่ต้องมากแค่ในทะเลอาณาเขต 12 ไมล์ทะเลเนี่ยนะครับว่าการกระทำผิดตั้งแต่การทำประมงผิดกฎหมายยาเสพติดขนของหนีภาษีคือลักษณะงานลักษณะอย่างเงี้ยครับที่ใช้ประกอบกันกับเรือหรือเรือยามฝั่งอะไรเงี้ยนะครับ
การทำโดนัทเป็นการสาธิตวิธีการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำซึ่งเป็นอีกภารกิจหนึ่งที่เครื่องบินลำนี้จะถูกนำไปใช้ได้ในยามเกิดวิกฤตภัย โครงการนี้ได้รับเงินสนับสนุนจากกองทัพเรือสภาการวิจัยแห่งชาติและกระทรวงกลาโหมตกลำละ 5 ล้านบาทในอนาคตคณะผู้วิจัยเชื่อว่าราคาจะต่ำลงกว่านี้อีกปัจจุบันสร้างเสร็จแล้ว2ลำอีก2ลำที่เหลือจะแล้วเสร็จภายในปีนี้และในอนาคตจะขยายโครงการออกไปเป็น10ลำ
ยังดีใจแต่ไม่100%นะเพราะว่ายังคิดว่ายังมีอีกหลายคนที่ไม่เชื่อก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยที่เห็นแล้วเนี่ยได้บอกเขาว่ามันมีจริงๆนะเรียนอีกอย่างหนึ่งอย่านึกว่าคนไทยทำแล้วจะดีสู้คนอื่นเขาไม่ได้
แม้รูปลักษณ์ภายนอกอาจจะดูแตกต่างจากเครื่องบินทั่วไปจนบางคนคลางแคลงใจว่าจะสามารถนำไปใช้ปฏิบัติงานจริงได้หรือไม่แต่ในทางกลับกันเครื่องบินตรวจการทางทะเลของกองทัพเรือนี้ได้รับการยอมรับจากนานาชาติว่าได้มาตรฐานสากลมัธยัสถ์อินมารายงาน
และวันที่ 19 และ 20 พฤษภาคมนี้นะคะ เครื่องบินทั้งสองลำนี้จะออกปฏิบัติภารกิจครั้งแรกค่ะ ภารกิจนี้นะคะก็คือสำรวจพื้นที่เพื่อใช้เป็นที่ขนถ่ายสินค้าทางทะเล เป็นภารกิจของกระทรวงคมนาคมค่ะ คุณผู้ชมคะปิดท้ายรายการวันนี้นะคะ เราจะพา